ร้านเนี้ย เขาสั่งอาหารได้แบบไม่จำกัดรอบเลยนะทุกคนคือแบบไม่จำกัดเวลาแล้วบริการย่างให้ฟรี อือหือ อือหือ อือ หดโพ เฮ้ถึงแล้วทุกคนที่นี่ก็คือตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นั่นเองนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรกัน ก็เฉลยก่อนเลยเนาะ <laughs> วันนี้มากินนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันนะแบบช่วงที่เป็นแบบโควิดก็คนก็แบบว่า มากันเยอะพอสมควรนะหลังจากที่แบบสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นเนาะตลาดก็เปิดปกติใครที่แบบจะมาก็คือสามารถมาได้นะทุกคนก็จอดรถแค่คันละสี่สิบบาทคือรถยนต์นะสี่สิบบาทแต่มอเตอร์ไซค์จอด ยี่สิบบาทต่อคันก็จะจอดตรงฝั่งนู้นทุกคนเห็นปะที่จะแบบมีรถเยอะๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้จะไปกินอะไรกันนะครับ โอเคก็ใส่แมสกันนิดนึงนะทุกคนช่วงนี้คือแบบต้องป้องกันตัวเองนิดนึง ป้องกันตัวเองและคนรอบข้างนะคะ บรรยากาศข้างนอกก็แบบ ก็เริ่มดีแล้วนะทุกคนตอนนี้อากาศกำลังเย็นๆเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะไปกินอะไรเดี๋ยวมาเฉลยกันแต่บอกเลยว่าร้านนี้คือเด็ดมากคือแบบมากินหลายรอบแล้วแต่แบบไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายสักทีหนึ่ง
กลับกล้องหน่อย กล้อง
ฮัลโหล ตอนนี้เราก็ถึงร้านกันแล้วนะทุกคน ร้านที่เรามากินกันบ่อยมากเลย เดินเข้ามาจากตลาดนัดรถไฟก็จะมาเจอร้านนี้นะคะ เป็นร้านซีฟู้ดนั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูว่าอาหารมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเจ้าของร้านนิดนึงเนาะ เจ้าของร้านน่ารักมากเลยนะ ร้านที่นี่นะ บอกเลยใจดีมาก ชื่อพี่เก๋นะ ใครมาก็ say hi กันได้นะ บุฟเฟ่บริการดีมากนะคะ นี่เป็นบรรยากาศในร้านเนาะ ก็จะมีทั้ง outdoor แล้วก็มีแบบข้างในร้านเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน เอาอะไรอ่ะ
เหมือนเดิม
ชามะนาวสองเหมือนเดิม แล้วก็เอาเอาปลาไหม
ก็ทุกอย่างอ่ะที่เดิมอยู่
อ่า เอาทุกอย่าง เพราะวันนี้พี่เจอยู่ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้โต๊ะนั่งกันแล้วนะครับเรามานั่งข้างในสุดของร้านเลยเนาะใครที่มาตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์อย่าลืมฝากด้วยนะครับสำหรับร้านนี้ชื่อร้าน Heavy Seafood นะครับหัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะทุกคนบอกเลยว่าราคาไม่แพงไม่แรงนักศึกษาก็กินได้แต่บอกกันเลยว่าเป็นร้านซีฟู้ดเนี่ยเรามาร้านซีฟู้ดทั้งทีเนี่ยเราต้องมากินแบบอาหารทะเลที่แบบจุกๆบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยชานมตัวจริงตัวเล็กมากจะกินได้เยอะหรือเปล่าอ่ายังไม่เดินจากชานมซะแล้วเดี๋ยววันนี้จะมากินให้ดูเลยว่าวันนี้เราจะหมดกุ้งไปทั้งหมดกี่โลแต่บอกเลยนะว่าอาหารที่นี่คือกุ้งปลาหมึกหอยปูปลาคือมีทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวเราจะบอกว่า เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อ่าทุกคนอาหารที่นี่ก็จะบอกสูตรนิดนึงเนาะถ้าใครเกิดมาถึงแล้วชานมชอบกินแบบที่เป็นหอมเจียวแล้วก็ใส่กับอ่าเขาเรียกพริกอะไรนะพริกเผาใช่ปะอาหารก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนใครที่มาแล้วบอกเลยว่าที่นี่อาหารสดมากอันนี้ก็เป็น หอยนางรมอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านนะคะบอกเลยว่าน้ำจิ้มที่นี่เด็ดมากนะคะเครื่องเคียงจะมีผักให้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลย อืมที่นี่บรรยากาศเป็นกันเองนะแล้วก็บอกเลยว่าที่นี่ unseen คือแบบทุกคนที่ต้องมากินคือต้องมากินชามะนาวนะทุกคนคือชามะนาวคือเด็ดมากบอกเลยไม่ด้อยนะคือเด็ดมาก ใช่และนี่ก็คืออาหารของเรานะครับที่เราสั่งมาก็จะมีปูรวมเนาะมีปูทะเลมีปูม้านะครับมีปลาเป็นปลาเผามีหอยแครงบอกเลยหอยแครงที่นี่คือใหญ่มากคือแบบเป็นหอยแครงให้ดูเทียบเครื่องเทียบลำบากคือแบบใหญ่มากคือดีมากอะทุกคนเราก็จะมีแบบที่เป็นหอยหวานเนาะก็จะสั่งแบบแยกได้นะว่าจะเอาหอยแครงหรือเอาหอยหวานอย่างเดียวแล้วก็จะมีเป็นกุ้งเผาแล้วก็เป็นหมึกหมึกสั่งได้นะเป็นหมึกกระดองกับหมึกหมึกไข่ เนาะบอกเลยว่าคือแบบดีมากคือแบบ มันแซ่บ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะกินเยอะกันแค่ไหนเดี๋ยวให้ดูอาหารก่อนเลยนะนะ ใช่แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะเริ่มกินอะไรก่อนทุกคนดูนะทุกคนคือแบบมันดีมากๆคือมันแบบเออมันมันละมุนมากอะทุกคนคืออยากจะบอกว่า ดูสิ คือแบบ เลิศ คือที่นี่คือแบบสดมากนะทุกคนทุกคนทุกคนดู คือแบบ คือดีอะคือดีแบบดีแบบดีแบบดีมากๆทุกคนก็แล้วแต่วิธีการกินเนาะแต่เราก็จะ คำแรกของเรา หิวว่ามือสั่น จิ้มน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดแบบเน้นๆทุกคน กิน อือหือ
เอากุ้งวางกุ้งวาง
กุ้ง ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะจ๊ะอยู่ ตัวใหญ่มาก ชอบกินตรงนี้มันน่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรมันน่ะแต่ชอบกินตรงนี้ ตรงนี้คือดื้อมากหัวมันปะแล้วมันจะมีมันข้างใน อือหือ เลิศ มีไข่ด้วยทุกคนคือแบบมีไข่ด้วยนะไม่ใช่กุ้งแบบ ที่รู้ที่เหล่นะมีไข่ด้วยจ้ะ ให้ดูกัน ใช้เวลานิดนึงเนาะแบบไม่ใช่ฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ชาวประมง แกะกุ้งไม่ค่อยจะเป็นด้วยแหละจะบอกให้ทุกคน แป๊บหนึ่ง ตัวใหญ่มาก บางคนเขาก็มีวิธีแกะที่เร็วกว่านี้เนาะแต่นี่คือบอกตรงๆเลยนะแกะกุ้งไม่ค่อยจะเป็น มาดูกันว่าจะแกะได้ไหม อ่ะ แค่นี้ก่อนละกัน ดูดิคือแบบมันดีมากคนมันดีมากคือน้ำจิ้มคือดีมากต้องแบบ ขอโทษ อือ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงกำลังรออาหารรอบที่สามนะทุกคนจะบอกว่ากินได้เยอะมากคือมันฟินอ่ะทุกคนคือเข้าใจอารมณ์ป่ะคือแบบอาหารทะเลถ้ามันแบบสดแล้วมันแบบดีแล้วแบบราคาแบบมันโดนอ่ะทุกคนมันก็จะกินแบบ finale แต่บอกเลยนะว่ามาที่เนี่ย มีน้ำหรือว่ามีเครื่องเคียงให้กินแบบเยอะมากแล้วแบบพี่เจ้าของร้านคือพี่เก๋อะทุกคนคือแบบเขาจะเขาจะถามตลอดเลยว่ากินไอติมหรือเปล่า ทุกคนคือบอกเลยว่าที่เนี่ยบริการดังประดุจดังว่าคุณเป็นครอบหนึ่งในครอบครัวของเขาเลยนะจะบอกให้คือดีมาก ปลาก็สดนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูถังขยะที่เราไปกินเดี๋ยวนะเขาให้ดูอย่างอื่นแต่นี้ให้ดูถังขยะก่อนแต่จะให้ดูถังขยะว่าเรากินกันไปเยอะแค่ไหนนะทุกคน ชะอามและแล้วตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วนะคะหลังจากที่เราแบบซัดกันไปทั้งหมดประมาณสามรอบนะทุกคนคือแบบบอกเลยอาหารตอนนี้คือเกลี้ยงโต๊ะมากเกลี้ยงมากๆเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกลี้ยงแค่ไหน คือเกลี้ยงจนแบบ ไม่เหลืออะไรคือแบบ คือแบบไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าเรากินไปหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบิลทั้งหมดที่เราจ่ายไปวันนี้เท่าไหร่กับราคาที่เรากินแบบกับอาหารที่เรากินขนาดเนี้ยมาดูกันว่าวันนี้เราจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้เราจะกินหมดเท่าไหร่นะครับ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วนี่พี่เก๋ของเราน่ารักมากเลยนะฝากร้านพี่เก๋ด้วยนะ
แวะมาทานกันได้นะคะ
นี่พี่เก๋น่ารักมากเลย
อันนี้อะไรนะ YouTube YouTube ช่องอะไร
Chanom Chanom Channel
เอา
<laughs> ฝากร้านพี่เก๋ด้วยนะครับชื่อร้านอะไรนะ Happy Seafood นั่นเองเนาะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมี refill น้ำด้วยใช่ไหมคะพี่เก๋ refill น้ำคนละเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบเก้าบาทค่ะ
บอกเลยมันเลิศมากมันเลิศมากมีชามะนาวเนาะมีชามะนาวมีแบบน้ำอะไรนะพี่เก๋
มีชามะนาวมีเก๊กฮวยค่ะ
บอกเลยว่าสุดยอดมากครับอาหารที่นี่คือสดมากคือดีมากดูดูดูเจ้าของร้านก่อนเจ้าของร้านแบบแซ่บมากทุกคนบอกเลยเจ้าของร้านแซ่บมาก เปิดทุกวันใช่ไหมครับพี่เก๋
เปิดทุกวันค่ะบ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะคะ แต่ถ้าลูกค้าโต๊ะสุดท้ายนั่งเลยเวลาทางร้านก็ไม่เร่งค่ะ ปล่อยตามสบายเลยค่ะ
ไม่คิดตังค์เลยนะจ๊ะทุกคนเวลาแบบเลยร้านเราไม่คิดตังค์ <laughs> เจ้าของร้านน่ารักมากเนาะใครที่แบบไม่มีเงินสดก็สามารถที่จะแบบ
โอนได้ใช่ค่ะ
โอนได้ บอกเลยเหมาะกับยุคที่แบบ สองจุดศูนย์แบบนี้เนาะยุคโควิดอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราคิดตังค์กันนะทุกคนเท่าไหร่ครับพี่เก๋วันนี้
เอาอันนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะ
ทุกคนแปดร้อยห้าสิบแต่แบบกึ่งแบบภัตตาคารหรูบนเรือไม่ต้องไปนั่งบนเรือให้มันเมานะทุกคนมานั่งตรงนี้แหละอากาศดีๆกับเจ้าของร้านที่น่ารักของเรานะครับ โอเคยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะกับการที่อิ่มแบบเวอร์วังอลังการกับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับยังไงก็ฝากด้วยสำหรับใครที่มา ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับก็อย่าลืมแวะมากินที่ร้านนี้ได้นะครับจะอยู่ด้านหน้าของตลาดนัดรถไฟเลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย